เรานะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ถ้าแชมเปญพร้อมแล้ว แบมรู้วิธีใช่ไหมลูก
น่าจะครับโอเคถูกต้อง
<laughs> โอเค
โอเคอันนี้อยากให้ผมเขย่าแล้วเปิดดีไหมครับหรือว่าเปิดเฉยๆ
อุ้ยเขย่าเลย
เขย่าเลยเนาะ เขย่าเลยเหรอโอเคโอเค
เพ่งเล็งไปทางแฟนๆได้เลยฮะ
ได้ไหมครับโอเค
ได้ทุกคนพร้อมเปียกใช่ไหมฮะ
โอเคครับยังไงก็วันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของผมแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นขอบคุณอากาเซ่ก่อนเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกคน enjoy นะครับผมวันนี้เอ่อจะเดินจะดื่มจะยังไงได้ครับ วันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงอากาเซ่ทุกคนเองนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเซเลบทุกคนที่มาในวันนี้นะผมขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่อิงค์พี่เจฟอ่าไทม์ไทยพี่ดิชาแล้วก็ my friends Minnie โอเค and my friends Titan นะครับผมที่อ่าเป็นส่วนร่วมหนึ่งในอัลบั้มเอ้ยมินนี่อยู่ไม่ได้เป็นนะแต่ว่า <laughs> เป็นเหรอ โอเคโอเคโอเคมินนี่อุตส่าห์บินมาหาไงก็ขอบคุณทุกคนครับอยากให้ทุกคน enjoy นะครับผมไม่รู้มันเป็นครั้งแรกของผมไม่รู้ทุกคนจะ happy กันหรือเปล่าแต่ขอให้ทุกคน happy กับงานที่ผมจัดมาในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ปรบมือกับ BamBam ครับ เจ้าบ้านของเรา
งั้นผมเขย่าเลยนะ
เอาเลยแบมแบมพี่ให้สิทธิ์หนูเต็มที่เลยวิไม่แบมแบมปล่อยต่อที่เว็บไหนนะ ไม่ปล่อยฮะแบมแบมครับ ขอลีลาเจ้าบ้าน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเขาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะครับ กับการ celebrate นะครับสาม สอง หนึ่งแบมแบม Homecoming ได้ไหมได้ไหมอ้าว สุดยอดมากโอ้โห ตายแล้วอยากเอาปากลองแต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้นะแบมแบมยินดีด้วยปรบมืออีกครั้งกับแบมแบมของเราด้วยครับ ว้าว เรียกว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเรียบร้อยแล้วครับแบมแบมนะครับ
ขอบคุณมาก
ซึ่งว่าค่ำคืนนี้เหมือนเป็นการกลับบ้านที่มาสู่ hometown ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งและก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆใน
ใช่ครับผม
hometown ของตัวเองด้วยมีอะไรอยากฝากสั้นๆก่อนจะไปดู เอ็ม วี พร้อมๆกันกับแฟนๆทั่วโลกไหมฮะ
ผมต้องบอกขอบคุณสำหรับหลายๆความเข้าใจ และผมก็ ขออภัยล่วงหน้านะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเดินลงไปดูกับอากาเซ่ทุกคน
ว้าว ได้ครับ ขอส่งตัวแบมแบมไปดู เอ็ม วีพร้อมๆกับแฟนๆเลยฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ส่วนมะตูมจะไปนั่งตักไทม์ไทยแล้วดู เอ็ม วี นี้พร้อมๆกัน นะฮะ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ
เป็นการ request ของผู้กำกับ
สบตาพี่หน่อยลูก เออ เขินอะไรล่ะ มันเป็นการแสดงใช่ไหมฮะ
เขิน เขินตรงเนี้ย
มัมหมีอนุญาตไหมครับ โอเคไหมครับกับซีนเมื่อกี้ ถ้าโอ
จริงๆก็เอ่อผมว่ามันเป็นเพลงที่สดใสครับผมและผมไม่ได้ปล่อยเพลงแบบว่าสดใสแบบนี้มานานแล้วเนาะซึ่งเอ่อผมไม่ได้แบบว่าทำสีผมแต่งหน้าแต่งตัวเยอะเหมือนเมื่อก่อน คือผมอยากให้โฟกัสที่ story แล้วก็โฟกัสที่ความเป็นแบมแบมจริงๆครับผม
ว้าว ซึ่งแน่นอนทุกคนได้โฟกัส story กันไหมฮะ ได้ดูเรื่องราวไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน เอ็ม วี เพราะมันภาพมันติดตาเนาะแน่นอนใช่ไหม ภาพมันติดตาแบมแบมภาพมันยังเอาออกจากหัวไม่ได้
ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
แต่จริงๆไม่อยากให้โฟกัสที่นิชานะ อยากให้ดูนางเอกมิวสิกวิดีโออีกสองคนหลังนิชาตรงซีนชายหาด
อ่าใช่ครับ ถ้าเกิดทุกคนได้ดูนะครับผมเอ่อที่ซีนชายหาดเนี่ยเรามีพี่ๆหลายคนมาช่วยนะครับผมมีพี่ดีเจมะตูมอยู่ข้างหลังนะครับผม
มีใครเห็นประตูไหมครับเมื่อกี้
แล้วก็มีพี่แจ็ค The Ghost นะครับเป็นคนเสิร์ฟน้ำนะครับ
ไม่เห็น มีพี่ตู่พี่วินด้วย
แล้วก็ ใช่มีพี่ตู่พี่วินคอยเชียร์อยู่นะครับผมแล้วก็มีเพื่อนผมไทแทน
ชายแชนด้วยนะเห็นไหม
นั่ง นอนอยู่ริมหาดนะครับ
ไม่เห็นแบม ตอนปล่อยออนอ่ะคอปให้หน้าพี่ชัดขึ้นกว่านี้ได้ไหม เขามองไม่เห็นเลย
ผมไม่รู้มันจะออกเป็นยังไงผมขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ
ทำไม ทำไมทำไมซีนพวกพี่ไม่ชัด แต่ทำไมซีนจูบกับนิชามันชัดจังเลย
ไอ้พี่อ่ะนะ
อ๋อ ชอบเลย โอ้โห ตายแล้ว เรียกว่าน้องจำนนและจำนนและยอมและถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานของเราที่ตั้งใจฝากงั้นให้แบมแบมฝากอีกครั้งกับ
ครับผมครับครับครับ
เอ็ม วี Wandering
เธออยากจะไปไหนดีสมุยหรือว่าเกาะพีพีเมืองกาญเธอจะไปล่องแพชอบตีเล็กของเธอดูแด Sipping mojito ที่ชายหาดซานฟรานซิสโก Sleeping in Bangkok and wake up in Tokyo หากเธอจะไปก็อย่ารอช้าโดดขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปกลับมานะเธอจะไประนองระยองยะลากลับมาสุพรรณแล้วไปบางปะมา It's alright you are just my taste and you could leave your underwear at my place เข้ามาเลยอย่าลังเลจะเรือยอชหรือไทเกจะลอนดอนหรือบอมเบย์จะน้องโอพี่น้องเบเธออยากจะสตาร์หรือเธออยากได้สตาร์พี่ understand
One two
You can let the talk back, back, feel the wind blow. I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide?
Solid, solid,
Fly with me. You ain't gotta tell me, I already know that you can let the talk back, back, feel the wind blow.
I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide with me?
Service Service
Vibe with me. You ain't gotta tell me, I already know the answer, babe.
ขอดูไฟมือถือช่วยกันบอกครับ
Baby, I'm ready, just let me know.
ขอดูไฟมือถือช่วยกัน บอกครับ
You and me been need to go so slow. From the bottom to the top, yeah, by own.
ช่วยกันบอกไฟมือถือขึ้น มา
Baby, can you feel my flow, my tempo? Go, go, go. In the song you play this right now. You and me could love it so well. Follow me and make like for you right
ช่วยกันบอกไฟมือถือพร้อมกัน
Baby, let me know when you can let the top back, back, feel the wind blow. I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide with me? Vibe with me. You ain't gotta tell me, I already know that you can let the top back, back, feel the wind blow.
ช่วยกันบอก ไฟ
I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide with me? Vibe with me. You ain't gotta tell me, I already know the answer, babe.
แบมแบม Homecoming ช่วยกัน บอก ซ้ายขวาบอกซ้ายขวา บอกซ้ายขวา บอกซ้ายขวา ขอเสียงการต้อนรับการกลับบ้านของแบมแบมชัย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 อ่ะ อ้าวชัยชัยชัยอ่ะ ขอเสียงคนรักแบมแบมหน่อยเว้ย
ขอบคุณมากครับ
ดีใจมากๆภูมิใจในน้องชายคนนี้ที่สุดพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยชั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 ยอ่ะ อ้าวชัยชัยชัยอ่ะ เขาขึ้นมาแล้วครับพยาการส่งมอบเวทีต่อให้แบมแบม
ขอบคุณมากนะครับ ขอร้องดังๆหน่อยได้ไหมครับ Let's go.
สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจกัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่เคยมีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นพูดจากการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ด้วยคำพูดฉันทั้งหมดจะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก
ร้องให้ฟังหน่อยครับผม
จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้มีแค่หน้าตาเธอทุกครั้งที่พูดว่ารักตลอด ไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอเจอมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาในใจและสายลา พอใครๆเข้ามา เธอเลยไม่กล้า ลองเปิดใจ ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่เคยมีจริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเธอปนยอมลวงเครื่องจะโกหก ตัวคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
แต่ว่าคนหน้าตาดีหลายคนแต่คนไม่ได้จริงใจเลยสักคน แต่ทุกคนร้องให้ดังๆหน่อยนะครับผม
ไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้
ขอดังกว่านี้หน่อย
Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ
For the first time.
ไม่ต้องดู ว่าฉันทำอะไร Just take a reply. Do what you wanna do tonight. ทำไมต้องมาสนใจ No no
Let's go.
Why you gon' tease me? You want something easy. Why you want me like that? ไม่ต้องการมากกว่าที่จะใช้ Girl, I can tell อย่าเสียเวลาดีกว่า Don't wanna be where you are yeah.
Yeah. ทุกคนครับขอเสียงกับชามไทย
Let me be my zone ไม่ต้องแปลกใจ you see me alone เห็นมีใครไหน By my side I'm good on my own yeah. Why you gonna tease me? Give us something that needs me. Why you moving like that? When I got my one tease chat. Girl, I can't tell แต่เสียเวลาดีกว่า
เดี๋ยวขอเต้นหน่อยนะครับผม
Wanna be where you are, yeah. If you wanna dance and dance with somebody, ฉันคิดว่ามันใครสักคืนก็โอเค ฉันแค่อยากรู้แค่จะบอกให้รู้ I'll be all night dancing by myself, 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 all by myself.
ขอเสียงกับชาวไทยด้วยครับ
ผมก็ขอเสียงดังๆหนึ่งที Let's go พอเป็นครอบครัวอยู่มันไม่ได้ดีมันผิดผีนะฮะไม่ใช่
เขาไม่ได้เป็นครอบครัว เขาเป็นของเรา <laughs> โอเคไงก็ตามนะผมวันนี้เป็น
คุณนี่โลภมากเลยจะเอาหมดเลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ไหวหรอกมั้ง ทุกคนน่ะแบ่งๆมาบ้าง
อ๋อ ทุกคนครับทำไทยหล่อปะ หล่อนะ โอ้โห ผมนี่คือโคตร Hit me up
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮีเลียมอะไรนะ
มีเพลงปะ เอาปะล่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคเต้นได้หรือเปล่า
จำไม่ได้แล้ว
ได้
อ่ะลองนิดเดียวนะนิดเดียวนะ
ได้ ได้ได้ได้
โอเค อันนี้ไม่ได้เตรียมมาเนี่ย Everybody give it up for Top Time.
คนตรงนี้มันเหงาเหลือเกินต้องการให้ใครสักคนมากอดไว้ Girl, I'm so lonely. Baby girl.
So let me touching on your body, baby, just you and me. We both on the floor. Baby girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more. Oh, you just open the door. อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ Let me, let me, let me, let me.
You can do it, man. Let's go.
Let me, let me, let me, let me เพียงแค่เธอได้ hit me up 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 all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. I'm gonna make you staying up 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 all night. Oh baby girl, we gonna fuck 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 all night. I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. Yeah. Even though I'm like a child, let you go. And we go another round with the
เฮ้ย อยากดู
ดูอะไร
Do you เอ้ยโอเค ยังไงก็ตามนะครับผมอันนี้เป็นทุกอย่างที่เอ่อผมเตรียมมาให้ทุกคนนะครับผม ยังไงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเอ่อผมขอให้เวทีนี้ให้กับ ดี เจ ที เอ็น ที นะครับผมทุก คนสามารถ
Let's go, let's go.
enjoy กันได้เลยนะครับผม
Yeah.
ขอบคุณมากนะครับที่มาเอ่อเป็นส่วนหนึ่งในงานของผมในวันนี้นะครับผม Thanks brother. เหนื่อยแล้วเหรอ หายหึงยัง หายหึงหรือยัง
ไม่ทุกคนเข้าใจหรือยังเวลาทำไมผมเห็น เอ็ม วี เนี้ยแล้วผมแบบรู้สึกแบบ มันไม่ฮอปไม่ได้เนอะมัน
เอ้ยโอเค โอเค ยังไงก็ตามนะครับผมขอให้ทุกคน
ไม่ไม่ dancing by myself แล้วมั้งคนเดียวอ่ะไม่เอาแล้วแป๊บเดียวเองลืมผมแล้วอ่ะคนเราอ่ะ
คนเราอ่ะมันเกิดมา
อาจจะทำไม
มันจะ by myself ตลอดไปไม่ได้นะเว้ย โอเค ยังไงก็ตามนะครับผมอันนี้เป็นทุกอย่างที่ผมเตรียมมาให้นะครับขอหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เป็นต้นไป Give it up to ดี เจ ที เอ็น ที alright?
Thank you so much.
Yeah. ทุกคนครับขอให้ enjoy จนถึงที่สุดเลยนะครับผม อยากดื่ม อยากยังไง อยากเมายังไง เดี๋ยวเรา take care ทุกคนเองนะครับผม
ขอเสียงให้แบบแบบหนึ่งที Let's go.
Alright, everybody make some noise for ดี เจ Oh, what the fuck?
ชอบไหมชอบไหมชอบ
Dancing by myself. Dancing by myself.
ขอดูมือของไทย
Dancing by myself.
ไทยอยู่ไหนไทยไทย
Time for the carry my song, gotta sit back home.
Hey, welcome to the world, let's do this.
ขอดูมือสองข้างชูให้สูงที่สุดนะ
어디 가도 분위기 go higher. 비행기 밖은 너무 시끄러워 quiet.
내 문은 everybody knows it. 하지만 아직 몰라 hungry. 어떤 일에도 기죽지 않아 오직 걸어 단어로
ชูมือให้สูงที่สุดนะ
한번 되면 게임 다 정리돼. 원하는 건 전부 다 갖게 돼. 불타는 법을 알아
รอบสุดท้ายขอดูมือทุกคนชูมือ
Yes, I can fly, fly again. We got this right. 내일 일은 걱정 마. 오늘은 내가 오직 널 carry it. Hard carry it. Let it go, let it go. Let it go, let it go. Let it go, let it go, let it go. Let it go, let it go. Hard carry it. 게임에서 진 적이 없어. 난 그 장면 봐 신이 멈춰. 거품이 살짝 낀
ใครยังไหวชูมือสุดท้าย
앉은 분위기 패스워드 아이디는 저장 많은 사람 오늘도 날 불러. 때가 끝나고
ใครยังไหวชูมือเพลงสุดท้าย
편한 침대가 없어. 나 한 번 되면 게임 다 정리돼. 원하는 건 전부 다 갖게 돼. 불타는 법을 알아 난 오늘도 할 일에 하루 carry해.
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
내일 일은 걱정 마. 오늘은 내가 오직 너를 hard carry it. Hard carry it. Let it go, let it go. If you wanna get this 하던 대로 해 yeah. 아무 상관 말고 될 대로 돼 yeah. 어둠 속에
โบกมือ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 ขึ้นมาเตรียมตัวกระโดดเตรียมตัวกระโดดชูมือ
Hard carry head.
ลูกสุดท้าย
ขอเสียงปรบมือ ขอบคุณมากมาก
Say what? Let me get it for you. I got it for you. 일본에 물어봐. We're gonna have some fun. 자 이제 새롭게 다시 시작해. Here we go. See a better version of my side. I'm like a feather, now I feel so right. 무엇을 원해 원해 뭐든 다 줄게 for sure. I'm reborn. Now I've come back to my spot. 두 눈을 감으면 I feel so right. 저 깊이 찬란해진 I wanna go, just wanna go. Feels like a go, got to seven years old. Yeah, I gotta do it. I'm gonna feel it. I'm gonna do it. Whatever I want it. Let me hear you say. You got me, you got me. Say what? Yeah, yeah, yeah. Baby, I want you to stay. ขอเสียงอาเซ่หน่อยครับผม Yeah, I gotta do it. I'm gonna, I'm gonna do it. Alright. Say what? J B ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมวันนี้ผมต้องขอจบปาร์ตี้ของเราเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ทุกคนสนุกไหมครับ พี่พี่เซเลบทุกคนสนุกไหมครับผมโอ้พี่ก่ายเวทีอย่างนี้เลยนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยเอ่อผมขอเป็นเชียร์ครั้งสุดท้ายกับทุกคนได้ไหมครับผม ทุกคนหมดแก้วได้ไหมครับ ถ้างั้นถ้าเกิดผมพูดหนึ่งสองสามนะครับผม ทุกคนพูดว่า พูดว่าอะไรดี ไม่ครับ For my brother พูดว่า God Seven พร้อมกันนะครับผมถ้างั้นทุกคนหมดแก้วนะครับผม This one for my brothers God Seven หนึ่งสองสาม God ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ขอให้เป็นค่ำคืนที่สนุกนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เอ่อเร็วๆนี้แล้วกันนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะขอให้ทุกคน enjoy แล้วก็ขอให้เป็นเวลาที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมผมแบมแบม ก็อตเซเว่นนะครับขอบคุณมากๆนะครับ